สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถตามสั่ง ตามสั่งคือ ผมมีรีวิวรถคันหนึ่งนะครับ แล้วก็จริงๆ ผมเคยรีวิวรถคันนี้ไปนานมากแล้วนะครับ คือรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Lexus IS 250 นะครับ ถามว่าน่าใช้ยังไง จริงๆ มันเป็นรถซีดานเทียบเท่ากับถ้าเป็นแบรนด์นำเข้าหรือแบรนด์ยุโรปนะครับ เทียบเท่ากับ Benz C Class นะเทียบเท่ากับ BM Series 3 เนาะเป็นซีดาน ซึ่งตอนนี้น่าใช้คือ ราคาครับ ราคาน่าสนใจมาก เคยเอา Lexus มาเทียบกับ Camry เนาะเดี๋ยวรีวิว feeling การขับเนี่ยไปหาในช่องผมได้ แต่วันนี้ผมจะรีวิวสเปคพิเศษครับ สเปคพิเศษคือ เท่าที่ผมเคยรีวิว IS มา 3 คันนะครับ มีแต่คนต้องการหา Lexus IS 250 ที่เป็นตัว Mark Levinson นะครับ เป็นตัวท็อปสุด ตัวนี้เป็นท็อปสุด เป็นรถศูนย์นะครับ ศูนย์ Lexus นะ ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะ ตัวนี้เป็น IS 250 นะครับ เป็นเครื่อง V6 ปี 2008 รถเป็นรถศูนย์ Lexus Thailand นะครับ สเปคของมันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะ IS 250 อ่ะ สเปคของมันเป็นเครื่องเบนซินนะครับ รหัสของมันเป็น 4GR FSE นะครับ ก็คือเครื่องเบนซิน 2,500 ซีซี ซึ่งเป็นเครื่อง V6 เสียงและ feeling แรงดึงใช้ได้เลยนะครับ แรงม้าประมาณ 215 แรงม้านะครับ กับเกียร์คู่นี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ พอมันเป็นเครื่อง V6 เนี่ย0ถึง100 มันแค่ 8.7 วินะครับ แต่แรงดึงอ่ะผมว่าดึงใช้ได้นะ แต่เนื่องจากว่ามันอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ตที่ปื๊ดปาดมาก แต่ผมบอกเลยว่าหรูและสบายมาก โดยเฉพาะความหรูหรานะครับ คันนี้ข้างในอ่ะออปชั่น เยอะมากเนาะ แล้วก็อย่างที่ 2 คือเบาะนั่งครับ ดีมาก ระบบต้องบอกว่าคันนี้เป็นระบบความปลอดภัยมาเต็มนะครับนะมีระบบช่วยเบรกเป็น ABS นะครับ EBS แล้วก็ BA นะ แล้วก็มีตัวช่วยเหลือการทรงตัวนะครับ Stability Control นะกับ Traction Control นะครับ ออปชั่นค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไปดูข้างนอกก่อนนะครับคันนี้เนื่องจากว่า IS 250เนี่ยจริงๆมันมี2โฉมเป็น minor กับไม่ minor นะครับมันมีประมาณตั้งแต่ปี 2007 ถึงประมาณปี 2013 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ minor ไม่ minor ดูที่ไฟนะครับถ้าไฟที่เป็น LED ที่ขีดอย่างนี้แล้วเนี่ยคือ minor แต่ตัวนี้ยังไม่เป็น minor นะครับสีนี้เป็นสีขาวมุกนะไฟจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็กระจังจะเป็นทรงนี้อยู่ถ้าเป็น minor กระจังจะเป็นอีกทรงหนึ่งตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ มาดูแม็กนะครับ ยางใหม่มากนะครับเป็นยางมิชลินอย่างดีเลยเป็น Pilot Sport 4 นะครับยางเป็น 225 45 ZR17 นะครับไฟเลี้ยวนะครับ ทุกคนบอกว่าอยากดูเครื่องเดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องให้ดูก่อนดีกว่า Lexus นะครับฝาเครื่องอ่ะมันจะปิดเรียบทุกอย่างเลยแต่ผมอยากให้ดูความเรียบร้อยของรถ Lexus นะครับ ปิดแบบนี้ความร้อนไม่มีปัญหาเลยนะฮะรถทุกอย่าง ก็สภาพสวยนะครับไปดูข้างในจะรู้ว่ารถสวยมากนะครับโอเค ยางดูเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวเนาะ ตัวกุญแจนะครับกุญแจจะเป็น keyless อันนี้ถือว่าล็อกแล้วนะครับถ้าจะเปิดก็แค่เอามือกดอีกทีนึงเนี่ยเปิดได้แล้วครับนะเป็น keyless นะ โอเคครับมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนเลยว่าเป็น Lexus IS 250จริงๆตัวนี้จะมีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งก็คือ IS 350นะครับจะเป็นรถ F Sport มันจะเป็นตัวท็อปสุดของเขาซึ่งหายากมากโอเคมาดูข้างหลังนะครับ ผมเปิดฝาท้ายแล้ว ข้างหลังใหม่มากนะฮะ ยางอะไหล่ยังมีนะครับสีเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดเลย เดี๋ยวไปดูดีกว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ครับมาดูภายใน Lexus IS 250 ตัวรถศูนย์ตัวปี 08 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปตัว Mark Levinson นะครับ อย่างแรกเข้าไปผมอยากให้เห็นดูเบาะนะฮะ ดูสภาพเบาะนะครับ รถใหม่ชัดๆนะครับ เบาะเป็นเบาะเมมนะครับ ปรับได้ครบทั้งหมดเลย เบาะ3ระดับด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า โอเคครับ อยากให้สตาร์ทดูนะครับ นี่คือกุญแจนะครับ สตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะ ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้เวลาเปิดขึ้นมา โอ้โห มันช่างสวยงามนะครับ จริงๆ ออปชันคันนี้เยอะมากนะครับ เนี่ยปรับตรงนี้ได้นะ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คันนี้ไมล์130,000กว่าเท่านั้นนะครับ โอเค ซ้ายมือนะครับ เป็นอะไรบ้าง เข้าไปดูก่อนนะ โอเค ตรงนี้นะครับ เรามีอะไรบ้าง ตรงนี้จะเป็นตัวปรับหน้าจอนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวปรับซ้ายขวา นะครับ ปรับทุกอย่างหมดเลย มันสามารถมีออปชัน ตรงนี้นะฮะหนึ่งดูนะฮะ ออปชันตรงนี้นะครับ AFS AFS ก็คือเวลาเราเลี้ยวเนี่ย ไฟเราจะเลี้ยวตามนะครับ มันสามารถเปิดปิดได้ อันนี้เดี๋ยวเรา park sensor นะครับ indicator นะครับ speed indicator นะครับ เดี๋ยวเราเปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดไว้ โอเค นะครับ เลือกออปชันได้อย่าง park sensor นะครับ take นะครับเลือกตรงนี้เนาะโอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ล้างไฟหน้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ กดนะครับ ถ้าดูข้างหลังนะครับ จะเห็นเลยว่าม่านไฟฟ้าขึ้นแล้ว พวงมาลัยตัวนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction ปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งโหมดตรงนี้ก็คือโหมดวิทยุตรงที่เห็นตรงนี้นะฮะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ paddle shift มีบวกลบ ผมบอกเลยว่าขับ paddle shift มันมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบาะเมมเนาะสามระดับนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวปรับพับกระจก ดูผิวสัมผัสนะครับ มันสวยจริงๆ ตัวนี้เป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพง tweeter ของ Mark Levinson นะครับ ซึ่งผมบอกเลยดีมาก ทุกคนดูนะฮะ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ โอเค ออปชันตรงรับตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้จะเป็น traction control นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว power ECT นะครับ power mode ECT แล้วก็ตัว snow นะครับ แต่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ มันคือการปรับจูนในการขับเคลื่อนดีกว่าเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์เนาะ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ ผมบอกเลยว่า Air Lexus หนาวมาก ปรับ Duo ก็ได้นะครับ อันนี้เปิด คอมแอร์นะ อันนี้ปรับ auto นะครับ อันนี้ปรับโหมดต่างๆเนาะ โอเค อันนี้เป็นวิทยุนะครับ โอเค อันนี้ปรับเสียงเนาะ ที่ผมจะให้ดูคือตรงนี้นะครับ คือ Mark Levinson นะครับ เครื่องเสียง Mark Levinson เนี่ยจะเป็น preamp จากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เป็นเปิดเสียงเนาะ ซึ่งผมบอกว่า แค่วิทยุก็ฟังต่างแล้วนะ ถ้าสำหรับผมนะ
รัฐธรรมนูญด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ แต่จะให้ต่างจริงๆ คือลองเอา CD นะครับ ที่เป็นต้นฉบับ มาฟังเนี่ยรู้เลยว่า Mark Levinson เครื่องเสียงเขาดีจริงๆนะครับ เล่น MP3 ได้ด้วยนะฮะ นี่แหละครับ สิ่งที่เขาหา พอเป็น Mark Levinson เนี่ยออปชันจะเยอะขึ้น ก็จะมีออปชันตัวนี้เพิ่มนะครับ จะเป็นเบาะเย็นนะครับ เบาะเย็นทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะกดเข้าไป คือผมชอบผิวสัมผัสมันนะครับ เวลาถอยกลับไปเนี่ย มันดูไฮโซมากนะครับ หนังทุกอย่างเนี่ย นี่เป็นที่วางแก้วนะครับ คุณดูที่วางแก้วนะครับ กดทีนึงเนี่ย ทยอยออกมาอย่างนี้ สวยงามมากนะครับ เบาะเมมฝั่งข้างหน้าก็มีอีกคู่หนึ่งนะครับ ดูสภาพนะครับ สภาพเบาะทั้งหมด สภาพดีจริงๆนะครับ ข้างบนนะครับ ไม่เลอะเลยสะอาดมากนะครับ ข้างหลังนะครับ เบาะสะอาดจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าใครหา IS 250 อยู่พลาดคันนี้เนี่ยหาสภาพแบบนี้ยากนะครับ ข้างหลังก็จะมีม่านหลังอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นไฟนะครับ เปิดปิดไฟได้นะเดี๋ยวผมกดให้ดู เปิดปิดไฟเป็นไฟขาวด้วยนะครับ ดูไฮโซมาก แล้วก็feeling การนั่งเนี่ยผมเคยได้รีวิวให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่แคบมาก เดี๋ยวลองนั่งให้ดูอีกทีก็ได้ แต่หนึ่งอย่างอยากให้ดูนะครับ อย่างที่สองก็คือ รถเป็นรถศูนย์นะครับ Book Service ยังมีอยู่เลยนะครับ ศูนย์ Lexus นะ ดูนะครับ เข้าครั้งต่อไปที่ 145,000 นะครับ เอาง่ายๆคือรถตอนนี้นะ ไมล์130,000กว่ายังไม่ได้เข้า service ต่อนะครับ หาสภาพแบบนี้ยากแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วเหมาะกับใครครับ
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภายในสเปค IS 250 ตัว V6 ปี 2008 รถศูนย์คันนี้ Mark Levinson แล้วก็สภาพเบาะดีมากนะครับ ออปชั่นเยอะมากแบบที่ผมบอกเนาะรถเป็นรถศูนย์นะครับพวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift ด้วยนะครับรถมือเดียวไมล์130,000นะครับมีประวัติเข้าศูนย์หมดนะมีเล่ม book service ที่ผมโชว์ดูเมื่อกี้นะครับรถคันนี้ออปชั่นหายากโดยเฉพาะ Mark Levinson นะครับเพราะมือหนึ่งมันคือตัวท็อปสุดแพงกว่าตัวธรรมดาประมาณหลายแสนเลยนะครับดังนั้นคนหา IS ส่วนใหญ่จะหาเฉพาะตัวท็อปวันนี้นะครับสภาพแบบราคาเป็นแค่ 549,000 บาทเท่านั้น ราคานี้เลยครับ เน็ตราคาสวยๆเลยครับผมบอกงี้ 549,000เนี่ยผมบอกเลยว่าไมล์130,000 Mark Levinson ก็หายากมากนะครับเพราะส่วนใหญ่ในตลาดจะไม่ค่อยใช่ตัว Mark Levinson นะครับแล้วก็2คือสภาพเบาะสภาพเครื่องทุกอย่างช่วงล่างอย่างดียางใหม่ด้วยใครสนใจคันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือแอดไลน์มาที่ @clickacar.com เติม S นะครับหรือโทรมาที่ 099-096-6661 หรือ 061-745-6222 นะครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ